เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน โหมดที่มีชื่อว่ามิตรภาพของค่ายนะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่แบบว่า มุมมองบุคคลที่1หรือมุมมองบุคคลที่2ก็ได้2หรือ3ว่ายิงกันเอายิงกันให้มันไปเลยนี่ ว้าวหวัดดีเพื่อน โอเค let's go let's do this เราเป็นทีมสีอะไรวะ สีฟ้ากันเลย ไป
スタート。
go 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 ทำไมเมาส์มัน โอ้ย headshot ตูม headshot ตายไปแล้วหนึ่ง บูม headshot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  ว้าย บูม headshot headshot ถ้าเราไปบวกกันนะอย่างมันอะบอกเลยไป บวกกันเถอะ โดนผู้ใหญ่ดิผู้เดิมผู้ใหญ่ยิง ว้าว โดนแต่หัวโอ้ตาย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  เยอะ เยอะอู้ เอ้ย ลบสองลบสองโอ้ปาติโตเก่งแต่ว่าตายแล้วกู เฮ้ยเจ้าต้มว้าวโดนระเบิดตายด้วย ว้าว สวัสดี ดูดิ อ๋อตกใจตกใจ ยิงกูสิ หัวกูหายด้วย เมื่อกี้ได้ยิงหัวกูหายเลยอันแน่กลัวนะสิจาน แม่นอย่างเงี้ย กลัวใช่ไหมล่ะอุ๊ยไม่ตายโอ้ยไม่ตายอีกแล้ว ไอ้กูยิงด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาทำมาดอได้เลยวะจังหวะนี้ถือระเบิดกลมๆมาแล้ว กูจิเอา โบด อย่าชักแม็กอย่าชักแม็กอย่าชักแม็กบอกเลยอย่าชักแม็ก
青陣営が優勢。折り返し地点です。
อย่าชักแม็ก ว้าวสวัสดีเพื่อน อย่าชักแม็กไอ้หนูเอ้ยกูอยู่ด้านบนนี้ ทำอะไร ว้าว โอ้โหเต็มว้าย วับ วับไปใส่รอดล่ะว้าย no มันไม่เห็นกูจริงเหรอ ตายไปหนึ่ง อย่ายิงกูอย่ายิงกูกูยอมแล้วอย่ายิงกูอย่ายิงกู ล้มไปหนึ่ง ปั๊บอยู่ใส่ละกูวิ่นหัวไปหมดแล้ว เชื่อยิงกูไม่โดนหรอก ยิงกูไม่โดนนะสิ เฮ้ยใครยิงอ่ะ โอ้ยเพื่อนยิงอีกแล้วโอ้เก่งจังเลยเพื่อน ถือระเบิดน้อยมาละระเบิดน้อยหนา จังหวะนี้ไม่พลาดแน่บอกเลยสู้ให้ได้จังใดกัน มึงนี่นะ จะตายแล้วมันจะตายแล้วมาดูสูตรผมกัน เฮ้ย เฮ้ย กูตายอีก บ้าโอ้จังหวะนี้ต้องเป็นแล้วป่ะจังหวะนี้ต้องเทพอ่ะ โอ้มันจริงๆเลย